สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจังครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ที่กำลังมองหาหุ้นปันผลในตลาดอเมริกา วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ 2 หุ้นปันผลชื่อดังที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ Realty Income หรือ O และ Pembina Pipeline หรือ PBA ครับ O ขึ้นชื่อเรื่องปันผลรายเดือนที่มั่นคง ส่วน PBA เป็นหุ้นโครงสร้างพื้นฐานพลังงานที่แข็งแกร่ง แล้วตัวไหนกันแน่ที่เหมาะกับนักลงทุนใหม่อย่างคุณมากกว่ากัน มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ ทำความรู้จัก Realty Income O vs Pembina Pipeline PBA เรามาทำความรู้จักกันทั้ง 2 ตัวนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจาก Realty Income หรือ O ครับ O เป็นหุ้นประเภท REIT หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่มีธุรกิจหลักคือการให้เช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า หรือร้านขายยา โดยสัญญาเช่าระยะยาว 10-15 ปีครับ รายได้หลักๆของ O มาจากค่าเช่าที่คงที่ จุดเด่นคือ O เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะ The Monthly Dividend Company เพราะจ่ายปันผลรายเดือนอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 30 ปีแล้วครับ ปัจจุบันให้ปันผลอยู่ที่ 5.7%ต่อปี ส่วน Pembina Pipeline หรือ PBA นั้นแตกต่างออกไปครับ PBA เป็นบริษัทท่อส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในแคนาดาครับ ธุรกิจของ PBA คือการให้บริการขนส่งพลังงาน ผ่านโครงข่ายท่อส่งขนาดใหญ่ทำให้มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากค่าบริการขนส่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัญญาระยะยาวเช่นกันครับ จุดเด่นคือเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานพลังงานที่จำเป็นต่อระบบเศรษฐกิจ ปัจจุบัน PBA ให้ปันผลอยู่ที่ 5.45%ต่อปี และจ่ายปันผลรายไตรมาสครับ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ภาพรวม ทีนี้เรามาดูกันชัดๆครับ ว่าทั้งสองตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรเมื่อเทียบกัน ในด้านผลตอบแทนปัจจุบัน O ให้ปันผล 5.7%ซึ่งสูงกว่า PBA ที่ 5.45%เล็กน้อยครับ ส่วนการเติบโต O มีรายได้เพิ่มเฉลี่ย 27.4%ต่อปีในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเติบโตได้ดี ขณะที่ PBA ก็มีกำไรในไตรมาส 1 ปี 2025 เพิ่มขึ้น 15%ครับ ในด้านความมั่นคงปันผล O มี Payout Ratio ที่ 75%ซึ่งถือว่ายั่งยืนมากครับ ส่วน PBA ก็เพิ่งประกาศเพิ่มปันผล 3%ไปเมื่อเร็วๆนี้ จุดเด่นสำคัญ O เน้นผู้เช่าที่เป็นธุรกิจจำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่น ร้านขายยาหรือซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วน PBA ก็มีจุดเด่นที่โครงการขนาดใหญ่ในระยะยาว อย่าง Cedar LNG ซึ่งเป็นโครงการก๊าซธรรมชาติเหลวครับ สุดท้ายคือความซับซ้อน ธุรกิจเช่าพื้นที่อสังหาของ O เข้าใจง่ายกว่ามากครับ ขณะที่ PBA ที่เป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานพลังงาน อาจจะมีความซับซ้อนปานกลางถึงสูงครับ
เจาะลึกความเสี่ยงหลัก O vs PBA ครับ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับ เรามาดูความเสี่ยงหลักๆ ของทั้งสองตัวกัน ความเสี่ยงหลักของ O คือความอ่อนไหวต่อดอกเบี้ยครับ เพราะ REIT ต้องพึ่งพาการกู้ยืมเพื่อขยายกิจการ หากดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนทางการเงินก็จะเพิ่มขึ้นทำให้กำไรลดลง และราคาหุ้นอาจถูกกดดันครับ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงจากผู้เช่า หากผู้เช่ารายใหญ่มีปัญหา หรือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปสู่การซื้อของออนไลน์มากขึ้น ก็อาจกระทบรายได้ค่าเช่าได้ครับ รวมถึงความเสี่ยงด้านมูลค่าทรัพย์สิน หากเศรษฐกิจถดถอยครับ ส่วนความเสี่ยงหลักของ PBA คือความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ครับ แม้จะมีรายได้หลักจากค่าบริการ แต่ราคาน้ำมันก๊าซ และ NGL ที่ตกต่ำก็ยังส่งผลกระทบได้ครับ ยังมีความเสี่ยงจากการดำเนินโครงการขนาดใหญ่ ที่อาจมีงบประมาณบานปลาย หรือล่าช้า รวมถึงกฎระเบียบและสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดขึ้น และการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่สูงครับทำไม O ถึงเหมาะกับนักลงทุนใหม่มากกว่า เหตุผล จากข้อมูลทั้งหมดทำให้เราเห็นว่า O เป็นทางเลือกที่มั่นคงและเข้าใจง่าย ที่เหมาะกับนักลงทุนใหม่มากกว่าครับ ด้วยเหตุผลหลักๆ ดังนี้ เข้าใจง่ายกว่า ธุรกิจเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ O ทำนั้นง่ายต่อการทำความเข้าใจครับ คุณไม่ต้องคอยติดตามราคาน้ำมันหรือก๊าซที่ผันผวนรุนแรงเหมือน PBA ปันผลสม่ำเสมอกว่า O จ่ายปันผลรายเดือนครับ ซึ่งช่วยบริหารกระแสเงินสดของคุณได้ดีกว่า และมีประวัติการเพิ่มปันผลต่อเนื่องยาวนานกว่า 30 ปี ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแกร่ง และความสม่ำเสมอในการจ่ายปันผลครับ ความเสี่ยงควบคุมได้ง่ายกว่าสำหรับมือใหม่ ความเสี่ยงหลักของ O คือเรื่องดอกเบี้ยครับ คือถ้าดอกเบี้ยขึ้น ราคาหุ้นอาจจะลดลงบ้าง แต่รายได้จากค่าเช่ายังคงที่ เพราะสัญญาระยะยาวทำให้ปันผลยังสม่ำเสมอครับ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าสมมติราคาน้ำมัน drop 30% O อาจจะได้รับผลกระทบกับราคาหุ้นบ้าง แต่ค่าเช่ายังคงที่ครับ ส่วน PBA รายได้อาจจะลดลงเพราะปริมาณการขนส่งน้ำมันลดลง และมูลค่าทรัพย์สินก็อาจจะลดลงตามครับ PBA เหมาะเมื่อไหร่ นักลงทุนประเภทไหนครับ แล้ว PBA เหมาะกับใครล่ะครับ PBA จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนในอีกสไตล์หนึ่งครับ นั่นก็คือผู้ที่เชื่อมั่นว่า ความต้องการพลังงานทางน้ำมันก๊าซและ NGL จะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะยาว ต้องการลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ
สามารถรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาพลังงาน และกฎระเบียบที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ และมองเห็นโอกาสจากการลงทุนในโครงการ LNG ระยะยาว เช่น โครงการ Cedar LNG ครับ
สรุปแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนใหม่ที่ต้องการความมั่นคง และรายได้ปันผลที่เชื่อถือได้ Realty Income หรือ O คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดครับ เพราะมีธุรกิจที่เรียบง่าย เข้าใจไม่ซับซ้อน ปันผลรายเดือนมั่นคง และมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าในระยะยาวสำหรับมือใหม่ครับ แต่ก็ต้องระวังหากดอกเบี้ยขึ้นต่อเนื่องอาจกดดันราคาหุ้นได้ ส่วน Pembina Pipeline หรือ PBA นั้นเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หากคุณต้องการกระจายความเสี่ยงไปยังภาคพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน และเชื่อมั่นในโครงการ LNG ระยะยาว แต่ต้องตระหนักว่าผลประกอบการอาจผันผวนตามราคาพลังงาน และมีความเสี่ยงจากโครงการหรือกฎระเบียบต่างๆ ครับ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดในหุ้นเดียว ควรแบ่งสัดส่วนการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงเสมอครับ หุ้นที่พูดถึงในวันนี้ไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อตามทันทีนะครับ แต่คือแนวทางในการศึกษาหุ้นที่มีศักยภาพ คุณสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นจุดเริ่มต้น และสามารถนำไปศึกษาต่อยอดได้ด้วยตัวเองเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจังครับ หากคุณชอบคลิปแนวสรุปง่ายเข้าใจไว ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ